มาเข้ามาเลย ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักผ่านไม่ว่าจะเป็น Facebook อารุอิซูชิไฮโซซูชิ แล้วก็ TikTok ของเชฟซาโจพันล้าน และก็ช่องคนรักซูชิซาซิมิ อย่างนี้ครับ แน่นอนแล้วครับ สงครามรัสเซียกับยูเครนไม่ว่าจะคดีสารพัดเรื่องในประเทศไทย แต่วันนี้เอาความสุขมาฝาก นะครับ จากใจผมเชฟซาโจคนพันหัวร้าน ด้วยเราขายบุฟเฟ่อยู่แล้วนะครับ ผมได้ เนี่ยฮะขายบุฟเฟ่ให้คุณลูกค้าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะอาริทูทองรอ 599 899 1199 ไฮโซอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ จำดีๆนะครับ ท่านอยู่อารุอิท่านโทรไปจอง ที่อารุอิหรือไฮโซที่ไฮโซ เริ่มวันศุกร์นี้นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ เท่ากับผมโปร3วันน่ะแต่มาวันศุกร์ของเข้าวันศุกร์นะครับ ฟังกันชัดนะครับ ของเข้าวันศุกร์วันศุกร์ก็คือวันที่22นะ22นะฮะจะถึงเนี้ย22เดือน4 65เนี้ยดูครับมาดู ปกติคุณกินบุฟเฟ่ต์อยู่แล้ว ผมจะขายอูนิราคาต้นทุนนะครับ ผมได้มาทั้งหมด 50บล็อก นะครับ ฟังกันชัดนะครับ50บล็อก ผมแบ่งให้อารุอิทูทองหล่อ20บล็อก ผมให้ไฮโซ30บล็อก คุณลูกค้าจะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่ถ้าดูคลิปนี้แล้ว ผมท้าได้เลยว่าคุณไม่ผิดหวังอ่ะมาดูใกล้เลยกิน นี่ครับ บาระอูนิบาฟุน เอาเลยฮะความสุขของคนเราไม่เหมือนกันเนาะ นี่แหละครับ ให้ดูกันชัดๆเลย นี่ครับ สวยขนาดไหน บาระอูนิบาฟุน เต็มเต็มฟูนฟูนล้นล้นแบบนี้ ปกติ กินทั่วไป à la carte ราคาไม่ต่ำกว่า 2,000 แต่ที่ร้านเนี่ยขายอยู่ 1,999 อ่ะ 2,000 นั่นแหละ แต่ผมได้โปรโมชั่นดีๆมาแบบนี้นี่เปิดแล้วฮะนี่ฮะ ผมขายเท่าไหร่ดูเลยครับ นะครับ ใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปกินเอานะครับ ผมขาย 50% ไม่ใช่วันนี้นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ หมดก็หมด กล่องละ 999 บาท 999 บาท นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ทานบุฟเฟ่สั่งในราคา 999 บาท ยังไม่จบแค่นั้น อันนี้ใครจองได้จองไป ถ้ามาทานเป็น à la carte ไม่ได้ทานบุฟเฟ่ ซื้อในราคา 1,250 บาท เคลียร์นะฮะ ใครอยู่ทองหล่อก็โทรจองที่ทองหล่อนะครับใครอยู่ไฮโซแต่ไฮโซจะลงเยอะกว่านะครับ เอาเป็นว่าหมดแล้วหมดเลยของมีจำนวนจำกัดถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ตามนี้เนี่ยฮะครั้งหนึ่งที่คุณได้สัมผัส อูนิเต็มบล็อกแบบนี้ล้นๆแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้ กินร่วมกับบุฟเฟ่อันไหนก็ได้999 บาทลด 50% อ่ะ แต่ถ้าทาน à la carte จาก 1,900 จาก 2,000 นั่นแหละเหลือ 1,250 บาท มีจำนวนจำกัดนี่แหละครับ ผมให้เห็นชัดๆแบบนี้เลย หายากหายากมากๆเลยครับถ้าใครชอบกินอูนิดูความสวยความเนียนของเขาหวานฉ่ำเลยนะ ก็เอามาฝากนะครับ สำหรับใครที่บอกว่าหาความสุขกำลังไม่ได้ตอนนี้ผมก็ได้ดีๆแบบนี้มาต้องยอมรับว่าวัตถุดิบที่ญี่ปุ่น ปัญหายูเครนรัสเซียปัญหามันจะขึ้นที่ยุโรปของญี่ปุ่นยังไม่ขึ้นนะครับพอเราได้สั่งจำนวนเยอะๆเนี่ยเขาให้เยอะๆอย่างนี้มาผมก็เอามาโปรโมชั่นต่อ เพื่อเป็นความสุขของคุณลูกค้านะครับเอาเป็นว่าใครชอบใครกินใครอยากจ่ายแบบนี้ก็ลองดู2 สาขาศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้โทรสอบถามแล้วก็จองกันเอาเองตามที่สัจโจแจ้งทั้งหมดขอบคุณมากครับ